ตามคำเรียกร้องนะครับผมรถยนต์ขนาดเล็กนะครับผมผ่อนไม่เกิน หมื่น นะครับผมคันนี้เลยครับผมเป็น เอส ยู วี crossover ขนาดเล็กนะครับผมไซส์ B segment นะครับกับ Honda HRV นั่นเอง ตัวนี้เราเอาตัวที่เป็นตัวท็อปสุดมาเลยนะครับจอดอยู่ที่โชว์รูมของเราเลยนะครับผมเป็นรุ่น RS นะครับผมออกห้างมี หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้ปี สองพันสิบเก้า ไมล์แค่ ห้าหมื่น กิโลนะครับผมเหลืออยู่แค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับประมาณหมื่นปลายๆนะครับผมก็ได้เป็นเจ้าของรถยนต์เท่ๆปีใหม่ๆคันนี้ได้เลยนะครับผมเป็นเครื่องยนต์มาดูรีวิวข้างในว่ามีออปชันอะไรอีกบ้างครับ
มาที่ภายในกันนะครับผมนี่เลยนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่ พร้อมตกแต่งด้วย piano black นะครับผมสลับไปนะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลนะครับผมหน้าจอมีครบหมดแล้วนะครับที่สำคัญคือนี่เลยนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับผมของตัว Honda ตัวนี้นะครับผมที่จอนะครับปุ๊บ เห็นไหมครับจะมี Lane Watch มาทันทีเลยนะครับผมตัวนี้ อ่ามันคือกล้องที่อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับผมที่เราถ่ายจากด้านนอกนะครับ อ่าตัวนี้แล้วพอเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นกล้องถอยหลังแบบชัดมากๆเลยนะครับผมคันนี้ที่สำคัญเลยไฮไลท์อยู่ที่ตรงนี้ครับผม panoramic roof นั่นเองนะครับผมจะเปิดเพื่อแบบว่ารับแค่แสงแดดอย่างเดียวก็ได้นะครับผมบานกว้างๆเลยต้องบอกก่อนว่ารถที่ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น กับหลักร้อยอันนี้ถือว่าเจ๋งมาก ดูสิครับ สุดยอดเลยแถมมีบังลมมาให้พร้อมอีกด้วยนะครับผมตรงนี้อะไรต่างๆแบบไปภาคภาคเหนือนะรับลมสบายๆนะครับผม ตกแต่งด้วยสีดำด้วยนะครับผนังนี่ก็คือทำให้รอยเปื้อนได้น้อยลงนะครับสุดยอดคันนี้ เนี่ยครับ จะปิดม่านทึบเลยก็ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบนะตัวนี้ แบบไม่อยากให้แสงแดดเข้าเยอะมันร้อนจังเลยก็ปิดได้เลยนะครับผม สุดสุดเลยคันนี้นะครับผมนี่ เบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะครับผม รูปทรงสวยงามมากๆ มาที่ไฟท้ายนะครับผมเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะครับผมตัวใหญ่ๆเลยตัวนี้นะครับผมกับชุดแต่งรอบคันเหมือนเดิมเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับผม เอช อาร์ วี นะครับผมที่สำคัญเลยคือมือเปิดของเขาเนี่ยสปอร์ตสุดๆนะครับผมเพราะว่าฝังมากับตัวรถนี่เลยและหลายคนอาจจะงงว่าเปิดอย่างไรนี่นะครับแบบนี้เลย เสาอากาศยังเป็น shark fin เลยนะครับผมเพื่อให้ความสปอร์ตแบบเต็มตัวนะตัวนี้ ที่ปัดน้ำฝนหลังไล่ฝ้าหลังมีครบหมดนะครับผมนี่เลยพอเปิดปุ๊บกว้างๆนะครับผมเป็น crossover เอส ยู วี ขนาดเล็กนะครับผมเป็น segment B เหมาะที่สุดนะครับผมที่จะใช้ในเมืองตัวนี้พับได้นะครับผมและสำคัญก็คือยางอารมณ์อะไหล่ครบหมดนะครับผมออกรถที่ Boy Auto Group นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ นี่รับรองเป็น full inspection นะครับผมตรวจสอบมาถึงสามร้อยกว่าจุดเลยนะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า แท้ไมล์แค่ ห้าหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผมใครที่ดูรถไม่เป็นหรือว่าไม่แน่ใจว่าจะซื้อรถแล้วจะปลอดภัยไหมนะครับผมนี่เลยคันนี้เลยนะครับเห็นไหมไฟตัดหมอก ก็สวยไฟหน้าก็สวยคันนี้ผมบอกได้เลยนะครับผม เพราะราคาเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หมื่น กับหลักร้อย ก็เป็นเจ้าของรถยนต์ เอส ยู วี Crossover ขนาดเล็กได้แล้วนะครับผมไม่ต้องเสียเงินหลักล้านนะครับผมสนใจนะครับผมเดี๋ยว add ไลน์ตามที่ขึ้นตรงหน้าจอได้เลยนะครับผมหรือโทรติดต่อตรงผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สี่ สอง เจ็ด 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 อนุวัฒน์นะครับผมบอกว่ามาดูตัว HRV ตัว RS นะครับตัวนี้มีตัวนี้คันเดียวเลยครับตอนนี้ผมบอกเลยใครรีบใครได้แน่นอนครับ